สบายดีป้าลุง
เพาะลงใหม่มาเลย
หันได้ใส่ พวกน้ำมันได้ใส่
ใช่ถ้าบอกอย่างเงี้ย
สีแกงบ่
แกงเหรอ
มื้อนี้น้องมอสลงมามัดข้าวซอยพ่อบ่ลุงเอ้ย ก็ได้ประมาณ3ไร่4ไร่แล้วบ่ลุง ลงน้ำเลยอยู่ไร่นี่แล้วก็ อยู่ถึง2-3ไร่
จมอย่ากินตลาดตลาด
จมนะคือบ่บอกขอให้ข่อย
จมอย่ากินของหวาน
มันบ่มีของหวานบ่มีข่อยไปเบิ่งแล้ว มันมีตั้งแต่หมากม่วงหมากม่วงน่ะถุงละ10,000ป้าสองหมาก10,000หมากใส่กระปั้นนี่10,000
สบายดีปะลุง
เฮาก็เลยซื้อมาสักถุงหนึ่ง
ม่วงนะ
<laughs> มาแต่หาเอาเท่าบ่เอาเท่าบ่
เท่าบ่ละ
มันบ่มีบ่ได้นั่นใด
มันเลิกมันเยี่ยมยาก ผมห้อยมือผมไม่เหนียว
ปาโต
อันนั้นก็เป็นบาทเลย
จ้า
ลองมัดข้าวน้องเยี่ยม
ป้าโทษผู้สาวมัดหาให้เลยได้ก็แม่สองคนค่ะ
เจ้าจะมัดได้ใส่
ประมาณเช้าพูนเขา
เอามัดคนคนแล้วเธอหนึ่งพอแห้ง
แหละ
เจ้าอันไหน
รอบสองเด้อเลยนะ
ว้าดอกซองเนี่ย
รอบสองบ่
รอบหนึ่งคือไฟเขาก็กินแล้ว
รอบหนึ่งเจ้าไปกินเลย
ปล่อยกันไว้เลย เจ้า เห็ดหลักถ่ายเขาดอกอันนี้ จับเต็มเจ้า
เจ้าอันไหน
เออ
เขาได้แต่ได้จะว่าได้ปะ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินน้องเยี่ยม
บ่ยากค่ะ
บ่ยากฮะ
ขึ้นมา
พุ่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นก่อน มัดข้าวตอนบ่ายตอนสวยๆไปลงไงแดดขนาดมื้อนี้ ออกมาเกี่ยวออกมาเกี่ยวดำอันนั้นก็ออกมามัดข้าวซอย
แกงอ่ะล่ะเขาบอกเรือนะ
จะแกงอะไร
ลูกสิมัดซอย
อันเมื่อวานนี่ก็แกงหน่อไม้วานนี่ก็
ไปไปมาไป
เดี๋ยว
บ่เขาดึงเอาก็ได้
หน่วยละ5,000บ่ลงมา
ที่มัดเข่าให้เบิ่ง
เอา
ข่อยก็มัดไป
เจ็บมือบ่เศร้า
บ่ใส่ถุงมือมา เขานับเบิ่งเลยประมาณ6-7ไร่ อันหน้าตัวยังบ่ทันละเกี่ยวแล้วนะพ่อลุงประมาณ7ไร่
ให้
7ไร่
เจ็บบ่
เพิ่นน่ะพอน้องมอสก็ลงมาเกี่ยวแม่นลงมาดำ เนี่ยก็พอ มัดมือรอบสุดท้ายว่าซั่นลองน้ำบ่ลุงเอ้ย เฮ้อจะไปหาของข่อยนะเฮ้อ หาห่วงกินว่าซั่น ไปซื้อ หน่วย5,000จังวะ 6 โมงหน่วย5,000
ก็ส่งได้เลย ก็ส่งเมื่อ
ตัวกูจะขาไก่ขาไก่ขาแมวให้ไก่กิน
<laughs> มัดเข่า ปลาตัวนู้นอันเสียดายอย่างเดียวน้องเยี่ยมไว้ตอกคืออิหยังเขานี่
โตปูมันเนาะ
บ่เออทางผู้อีพร้อม อีหยังก็ตอกบ่ยาว
ก็น้ำก็
มันบ่ยาว
ดึงลังอยู่จองหน้าจองลังอยู่
อะ แล้วให้นี่ก็ขึ้นบ่
จองแน่นอนคอยว่าจะเคาะอีก
โอ้ยบอลให้ก็ให้
หากข่อยมาแล้วข่อยหิวข้าวข่อยเลยตำบักหุ่งกินก่อนข่อยบ่ล้างไงแล้วข่อยปาไว้จุเจ้าล้าง
ต้องเยี่ยมมัดเขาเป็นประตูหัวประตูหัว
เป็นอะไร
ยุ่มยุ่มยุ่มเกี่ยวแวบ จับทุ่มไว้ซื่อๆได้บ่ได้ดึงยุ่มยับ
เฮายังบ่ดึงได้มือก็เบิ่งบ่ได้ใส่ถุงมือมือจนแดงเบิด
เจ็บ มือหูจนแดงเว้ย
อ้าวก็ฝึกหัดอะไรเนาะ เวลาอยู่ผู้เดียวไปเห็นได้มาเข้าบ่เป็นว่าอีก
<laughs>
ประมาณนั่นแหละ
มัน ผู้บ่าวกาปักเสกก็เห็นมาเข้าบ่เป็นก็อยู่หายากโตเลยมัดเนาะ
เออ
เอาพวกไก่พวกมัดแล้วเนาะโอ้ยว่าไรเรื่องเนี่ย
อืม
นี่ก็คือพวกของใหม่ที่ข่อยนะคะ
เออ
ไปเอาเท่าแต่ละหน่อไม้น้องเยี่ยม
เข้าบ่เกิด
เท่ามันยังบ่ทันออก
โอ้ยเข้ากับเท่าอันปรากฏเนาะ
เท่าปรากฏบ่
ดึงลังจองหน้าจองลังเนาะ โอ้ยสิ้นหากระดับ หากระเบิด ตายไปเลยเนาะ
โอ้แดดขนาดนั้นมื้อนี้
เออ
เป็นไรคักบ่ม่วนยุบหมัดเขานี่
บ่ม่วนเจ็บมือ
อันตอกแข็งเนาะน้องเยี่ยมจะว่าอยู่จักไงเบิ่งบ้านเรื่องนึงก็อยากหักออกเลยตอกเพิ่นกะ
กิ้วกิ้วไรก็บ่ได้
มันแห้งอะ
จอกอ่อนนะเกี่ยวมันเบิกล้ม
เออ
อะไรเละ
เห็นบ่ขาเห็นบ่อ่านี่
เนี่ยเขาจะ
นะอันนี้
ม่วนแล้วเหรอบ่อ่ะก็แล้วเบิดเลยแต่ว่าตัวสุกน่ะเออ เบิดแล้วได้ เมื่อกี้เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วเลือดตัวเขียวไปเลย ปลาของเขาป่าน่ะสุกหลายเลยเนาะ
เขาแปลนบ่
เออ
เขาจะสีเริ่มเกี่ยวแล้วไง
เราเกี่ยวแล้ว
เขาเริ่มเกี่ยวตะเกียวลิ้นนี่แล้ว
เออ จ้างบ่ ทางพวกเขาเจ้าก็จ้างคนคือกันบ่ลงเลย
ว่าจะก้าวหน้ามือนี่เอามือเดียวสอบนี่เนาะมือเดียว
จ้างคน
ถ้าผืดเมื่อก็ได้สอบใหม่มาเลยก่อน
เออ
เจ็บมือวัดว่าครับ
ทั้งผู้สิเป็นนาเขา ป่าบ่ลงเลย
บอยก็บอกมาไว้
หน้าสองไห้หน้าเร็วหน้าเบิ่ง10กว่าไห้ ยังบ่ทันเก็บเจ็ดไร่ อันยังเหลือแต่ตู้มันบ่ทันได้สุกคักไปแล้วเนาะเจ็ดไร่ป้าลุงเอ้ย เหลืออยู่ลุ่มน่ะตะกร้าไร่หนึ่งนี่ไร่นี่ใกล้สิสุกแล้ว ไร่อยู่ท้ายป้าลุงเอ้ย แล้วก็อยู่เทิงก็ประมาณ6ไร่ อยู่เทิงกกตาลขึ้นไปก็6ไร่6ไร่ก็เกี่ยวประมาณมื้อเดียวเนาะ เช้าแลงเนาะ บ่พอมื้อซ้ำ เพราะ มันบ่มีหญ้า
บ่ายแล้ว เกี่ยวแต่ข้างเกี่ยวแต่เช้าประมาณเที่ยงแล้ว
อืม
โอ้ให้นะ
โอ้หมูแดงเว้ย
ห้า
ประมาณอยู่5-6รถ
หกเจ็ด
งั้น 4รถ3รถ
สามรถ
อืมประมาณ3รถ
สามรถ พอตอก ที่มัดได้เนี่ย
อืม
ตอกที่มัด ที่มัดแดนนั้น ยังบ่ทันเบิดได้เลย ยังอยู่ในแอลแต่ละคนยังกันอยู่ ที่มัด
แม่นบ่4 มัดบ่3มัดบ่
คือข่อย เลี้ยงนะอาวนี่นะ ได้แต่ท้องเขียว
โอ้ย
เออเดี๋ยวเดียวไปเลย
คันนั้นเจ้าก็มาเลี้ยงติซะ
นักข้อรถเกียร์นักแห้ง ข้อมันเรียบบ่ได้ลูกข้อมันต่ำ
คอมันต่ำบ่
แล้วกับเรียบลูกคาด ได้
โอ้ลมขนาดบ่ลงไข้แต่มันลมคันมันบ่ลมนี่ สันสิฮ้อน
การลงรีวิวเรื่องบรรยากาศ โลคอยก็ยังต่ำเนาะ ต่ำมันดูขั้นลูกอยู่ว่ามันรู้ว่า
ขึ้นมาแล้วบ่ลงไอ้ขนข้าวขึ้นมาเรียบร้อย หลังจากมัดบ่ลงเอ้ย เป็นได้เมื่อยแฮงบ่น้องเยี่ยม
โอ้ เมื่อยกันไหน
อันนี้สิเป็นไก่เพราะน้องมาเป็นค้างไว้บ่ลงเอ้ย ค้างไว้เพราะว่ามันสิลงไปกินข้าวเด้อันเกี่ยวข้าวเขาเจ้าแล้วก็ ย้านมันมากินข้าวเขาเจ้าเด้เห็นบ่ คันเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้ปล่อยบ่ลงเอ้ย กำลังสิขนข้าวลง โอ้แดดขนาดบ่ลงไอ้ตอนแรกแห่งแดด เฮ็ดหยังบี้ หือ
เจ้าน้องหนุ่มเด็กแนว
อืม อันค้นขึ้นมาอีกประมาณรถหนึ่งก็เบิดบ่ลุงเอ้ย หักมัดบ่ได้เบิดได้เมื่อเช้านี่ ค้นขึ้นมาอีกประมาณรถหนึ่ง ก็เบิดแล้ว พอแล้วพอแล้ว เข่าทั้งหลังพอมันสิเหยียบเข่า เออ อันบ่ได้เรียนนะปะลุงเอ้ย อันนาจะสิเบิดถุงได้ข้าวส่ำนี้ ถ้าแม่นจัดก็ถ้าแม่นได้น้อยเดียวถ้าแม่นจัดก็เนาะ ถ้าแม่นจัดก็ได้น้อยหนึ่งปะลุงเอ้ย อันนี้เราสิบ่ได้จัดเด้เพราะว่าดึกไปดึกไปแล้วมันก็สิได้หลาย เกือบเบิดถุงแล้วนะอยู่ประมาณ7ไร่ปะลุง ยังบ่ทันละเกี่ยว <laughs> แม่นจังนา7ไร่
ยังน่าคิดหายเนาะ
อันเกี่ยวขึ้นมา7ไร่จักสิได้จักสอบปะลุงไอ้ปีนี้ถ้าลุ้นนำกันเด้อ แต่สิกุ้มกินหรือบ่ปีนี้ก็ หากใครอย่างก็บ่ได้เป็นหนี้เขาเจ้าปะลุงเอ้ย แต่ละปียังเป็นหนี้เขาเจ้าเนาะเพราะ
เดี๋ยวเศร้ากว่ากระสอบ
แม่นเป็นหนี้เขาเจ้าแต่ละปีนะเทื่อละ20 กว่ากระสอบ
ปีนี้สี่
ปีนี้4สอบ
แม่น
อ๋อเป็นหนี้บ่ได้คนอื่นคนไกลดอกปะลุงเอ้ย เป็นหนี้ป้า ยืมเขาป้ามากินก่อนเขาบอกเขาเบิร์ดเดย์วางใดนี่เนาะ วางเขากำลังสิสุกหรือว่าดำหน้าแล้วบ่เพาะ
แม่น
วางดำหน้าแล้วนี่ ยืมเขาป้ามากินเขาเบิด เอียงกับ มีป้ามาฝากเงินซื้อเขากัน
แม่นป้าทั้ง
แม่นก็ยังเหลืออยู่เนาะเขาก็ได้ เหลือบ่หลายปานใดก็สิคันมันเบิดก็สิได้
ขอบคุณหลายเด้อป้าอยู่ทั้งอัน เนาะ เคยเลี้ยงเขาไม่
ทุบเขา <laughs> ฮะ ก็สิได้ตีเขาไปสีไปปั่นก่อนบ่ลุงเอ้ย ไปสีก่อน
เขาต้นที่ป้านะอยู่ประเทศนอกผากมาซื้อนั่น ยังอยู่หลายเติบ
ยังอยู่หลายเติบบ่เออขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่ข้าวสาร
สั้นก็คือสิได้ยืมเขาเขาเจ้าหลายสอบอยู่ปะลุงเอ้ยปีนี้
คุณ
พอมีป้าซอย
เด้อบรรลุ มีแม่จะลงไปให้ร่ำให้รวยเด้อ
แม่น ฮอดในน้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลาเด้อบรรลุ
ช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุงไปแล้วปะลุงสบายด
ป้าลาเด้อบรรลุเด้อ
ี อยู่หน้ากระแดดปะลุงเอ้ย พวกเขาเจ้าก็เกี่ยวเขาคือกันเนาะพวกกะ